สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ เรื่องนี้นานพอสมควรแล้วค่ะ ตอนนั้นคุณเฟิร์นอายุประมาณ 11 ขวบ อยู่ชั้นป.5 คุณเฟิร์นจำได้ว่า ช่วงนั้นต้องไปเข้าค่ายลูกเสือที่อุทยานแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ และนี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณเฟิร์นได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ผีพรายตามมาเอาชีวิต เหตุเกิดขณะไปเข้าค่ายที่น้ำตกแห่งหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ พอไปถึงก็มีพิธีเปิด มีกิจกรรมทั้งวัน เข้าฐานตามปกติ พอถึงตอนเย็นทางโรงเรียนให้เวลา1 ชั่วโมงในการอาบน้ำแต่งตัว ทีนี้ห้องน้ำดันไม่พอค่ะ เนื่องจากเด็กเยอะ ทางโรงเรียนก็เลยอนุญาตให้เด็กๆ ลงเล่นน้ำในน้ำตกได้ ซึ่งน้ำในน้ำตกนั้นก็ไม่ลึกมาก ปกติคุณเฟิร์นเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็น ก็จะไม่กลัวเรื่องการจมน้ำอยู่แล้ว ตอนนั้นคุณเฟิร์นก็ไปเล่นน้ำตกกับเพื่อน ตักน้ำอาบ ฟอกสบู่ไป จังหวะที่อาบ ปรากฏว่าขันที่คุณเฟิร์นใช้ตักอาบ เกิดหลุดมือ แล้วไหลไปกับน้ำ มองตามไปเห็นไปติดอยู่ที่โขดหินใหญ่ๆ ที่ห่างจากที่คุณเฟิร์นไปเล่นประมาณ 10 เมตร คุณเฟิร์นก็เลยว่ายน้ำไปเพื่อที่จะไปเก็บ พอคุณเฟิร์นจับขันได้ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองนั้นตกหลุมหรืออะไรสักอย่าง ที่ทำให้ตัวเองจมน้ำลงไป เวลานั้นคุณเฟิร์นคิดว่าเป็นเถาวัลย์หรือเปล่า ก็เลยสะบัดสะบัดขา ให้เถาวัลย์นั้นหลุดออกไป แต่สะบัดอยู่นาน ผ่านมาเกือบ10 วิก็ยังไม่หลุด คุณเฟิร์นก็เลยกลั้นหายใจสะบัดแรงๆอีกครั้งหนึ่ง ครั้งแรกยังไม่หลุด แต่ครั้งที่สองหลุด พอช่วงที่ตัวคุณเฟิร์นกำลังจะโผล่พ้นน้ำ ก็เหมือนมีอะไรมาดึงขาของคุณเฟิร์นให้กลับลงไปต่ออีก ซึ่งตอนนั้นคุณเฟิร์นเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าใช่เถาวัลย์หรือเปล่า ด้วยความกลัวจากที่ว่ายน้ำเป็นก็กลายเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นแล้ว พยายามตะเกียกตะกายต่อ แต่ว่าเพื่อนๆที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครมาช่วยเลย จนเวลาผ่านไปสักพักก็มีมือหนึ่งมาจับขัน แล้วคุณเฟิร์นก็จับแขนเขาไว้ พอโผล่หัวขึ้นมาพ้นน้ำก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนคนหนึ่ง เขาก็พูดกับคุณเฟิร์นว่า ขอยืมขันหน่อย คุณเฟิร์นก็สงสัยทำไมถึงขอยืมขัน ไม่คิดจะช่วยกันเลย และก็พยายามพูดว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย แต่ก็พูดไม่เป็นคำ เพราะหัวผลุบๆโผล่ๆอยู่ในน้ำ คุณเฟิร์นพยายามดึงแขนรุ่นพี่สุดชีวิต จนรุ่นพี่เห็นว่าเริ่มแปลกๆแล้ว ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนมาช่วยกันดึงคุณเฟิร์นขึ้น ซึ่งจริงๆ ถ้าข้างล่างเป็นเถาวัลย์ ผู้ชายสองคนน่าจะดึงผู้หญิงขึ้นมาได้ไม่ยากใช่ไหม แต่ว่าก็ดึงไม่ขึ้น จนเพิ่มขึ้นเป็น3คน 4คน ก็ยังดึงไม่ขึ้นอีก สุดท้ายมีอาจารย์ท่านหนึ่งโดดลงมาช่วยดึง ซึ่งตอนนั้นคุณเฟิร์นก็คิดว่าตัวเองควรที่จะดำน้ำลงไปแกะเถาวัลย์ออกเอง คุณเฟิร์นก็เลยก้มหัวลงไปในน้ำ ปรากฏใจหายวาบ เพราะที่อยู่ตรงขาไม่ใช่เถาวัลย์ แต่น่าจะเป็นมือจับขาคุณเฟิร์นไว้แน่นเลย มองถัดไปอีกนิด ปรากฏเจ้าของมือนั้นเป็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมยาวมากๆ แต่ก็เห็นหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะผมที่ปลิวไปตามน้ำบังหน้าอยู่ แต่ที่คุณเฟิร์นเห็นชัดที่สุดคือ ผู้หญิงคนนั้นกำลังยิ้มอยู่ พอคุณเฟิร์นเห็นก็สำลักน้ำ น้ำเข้าจมูกเข้าปากไปหมด แต่ก็โชคดีที่รุ่นพี่ช่วยกันดึงขึ้นมาได้พอดี พอถึงฝั่งคุณเฟิร์นก็ร้องไห้หนักมาก ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพื่อนๆที่อยู่แถวนั้นก็เข้ามาปลอบว่าอย่าไปกลัว ไม่ตายแล้ว ซึ่งทุกคนคงคิดว่าคุณเฟิร์นกลัวการจมน้ำ แต่ไม่ใช่เลย ทีนี้ข่าวก็กระจายกันไปทั่วค่าย พอข่าวกระจายไป แทนที่เพื่อนจะสงสาร กลับกลายเป็นตัวตลกในค่ายไปเลย เพราะว่าตรงที่คุณเฟิร์นจมน้ำนั้น ตื้นแบบไม่น่าจมได้ แต่คุณเฟิร์นก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เห็นอะไรใต้น้ำให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าคนอื่นจะกลัวกัน พอถึงตอนที่จะทานข้าว ก็มีอาจารย์คนที่โดดลงน้ำไปช่วยคุณเฟิร์นมาคุยด้วย อาจารย์ถามว่าเป็นยังไงบ้าง และก็ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา คุณเฟิร์นก็ตอบค่ะ แล้วก็บอกอีกว่าขอบคุณนะที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง คุณเฟิร์นก็ถามว่า เรื่องอะไรคะ อาจารย์บอกว่าเรื่องที่โดนดึง คุณเฟิร์นจึงถามอาจารย์อีกว่า อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่มองอยู่ข้างบนน่ะ เขามองไม่เห็นว่าคุณเฟิร์นจมน้ำ จนเห็นคนมามุงกันเยอะๆ อาจารย์ก็เลยโดดลงมาช่วย ซึ่งอาจารย์ก็รู้ว่าคุณเฟิร์นว่ายน้ำเป็น ก็เลยคิดว่าขาของคุณเฟิร์นต้องติดอะไรแน่ๆ แต่พออาจารย์จะก้มลงไปแกะให้ อาจารย์เห็นเป็นผู้หญิงครึ่งท่อนโผล่มาจากก้อนหิน แล้วเอามือดึงขาคุณเฟิร์นไว้ แต่ตอนนั้นอาจารย์เลือกที่จะไม่พูดอะไร หลังจากนั้นคุณเฟิร์นต้องจำใจอยู่ที่ค่ายต่อ ซึ่งกิจกรรมตอนกลางคืนก็มีอยู่เหมือนเดิม แต่คุณเฟิร์นนั้นไม่สนุกด้วยแล้ว จนกิจกรรมทุกอย่างในคืนนั้นเลิก ก็แยกย้ายกันเข้านอน ซึ่งที่ที่คุณเฟิร์นนอนนั้นจะเป็นเต็นท์เล็กๆ นอนได้แค่2คน คุณเฟิร์นนอนกับเพื่อนอีกคน พอคุณเฟิร์นหลับก็ฝันว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในเต็นท์ที่นอนนั่นแหละ แต่ว่าเพื่อนที่นอนข้างๆไม่อยู่แล้ว จากนั้นคุณเฟิร์นก็เห็นเป็นเงาคนเดินมาตั้งแต่ไกลๆนู่นเลย คุณเฟิร์นก็คิดว่าคงเป็นอาจารย์ เดินมาตรวจเด็กๆว่านอนหรือยัง แล้วเงานั้นก็เดินมาหยุดเต็นท์นั่นเต็นท์นี่ ก่อนจะเดินมาถึงเต็นท์ที่คุณเฟิร์นนอน เมื่อเงานั้นมาหยุดสักพัก เงานั้นก็รูดซิป พอซิปเปิด คุณเฟิร์นก็เห็นเป็นผู้หญิงเสื้อฟ้า หน้าคล้ายๆผู้หญิงที่คุณเฟิร์นเห็นใต้น้ำเลย ตัวเปียกเหมือนไปตากฝนหนักๆมา แล้วเขาเข้ามานอนแทนที่เพื่อนของคุณเฟิร์นที่ไม่อยู่ ซึ่งทั้งคุณเฟิร์นและผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มองหน้ากัน ต่างคนต่างนอนหงาย แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า หนาว หนาว ช่วงที่คุณเฟิร์นจะเอียงหน้าไปมองเขา และเขาก็กำลังเอียงหน้ามามองคุณเฟิร์น แต่ว่าเพื่อนมาปลุกพอดี แล้วคุณเฟิร์นก็สะดุ้งตื่น เพราะเหมือนเพิ่งฝันร้ายมา เพื่อนก็ถามคุณเฟิร์นว่า เฟิร์น แกโอเคปะเนี่ย เหงื่อท่วมตัวเลย คุณเฟิร์นก็บอกว่า โอเค โอเค และเพื่อนก็ถามว่า แล้วแกมาทำอะไรกับที่นอนฉันอ่ะ เนี่ย ดูเตียงดิ มันเปียกน้ำไปหมดเลย คุณเฟิร์นก็ไม่รู้จะอธิบายเพื่อนยังไง เพื่อนก็เหมือนโกรธ แล้วเพื่อนเขาก็ไปเอาผ้าห่มสำรองมาปูทับที่นอนลงไปเลย พอวันที่สอง คุณเฟิร์นกลายเป็นคนเดียวที่ไม่มีความสุขในค่าย ตอนไปเดินทางไกล คุณเฟิร์นก็เดินไปเหม่อไป พอตอนเย็นอาบน้ำ คุณเฟิร์นก็เลือกที่จะเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ และไม่กล้ามองไปที่ที่เคยจมน้ำอีก โดยที่ในคืนนั้นจะต้องมีการแสดงรอบกองไฟ และด้วยความที่คุณเฟิร์นนั้นไม่สนุกไปกับงาน ก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อย เหมือนอยากให้งานจบไวๆ จังหวะมองไปก็สะดุดกับคนใส่เสื้อสีฟ้าคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่แค่นั้น เพราะคนใส่เสื้อสีฟ้าที่คุณเฟิร์นเห็น ก็คือผู้หญิงคนเดิมที่เข้ามานอนในเต็นท์ในความฝันเมื่อคืน คุณเฟิร์นเห็นเขายืนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงทางลงไปน้ำตก ตัวเปียกๆ แล้วเขาก็ยิ้มให้คุณเฟิร์นตลอดเลย คุณเฟิร์นทำอะไรไม่ถูก หันหน้าหนีไป และพยายามขยับไปอยู่ในวงที่อยู่กลางๆ เพื่อจะได้มองไม่เห็น หลังจากกิจกรรมรอบกองไฟเสร็จ คุณเฟิร์นก็รีบเข้าเต็นท์เลย แต่ว่าคืนนี้คุณเฟิร์นบอกกับตัวเองว่าจะไม่นอน จะได้ไม่ฝันอีก หรือถ้ามีอะไรก็จะตะโกนให้ดังๆ ให้ตื่นกันทั้งหมดเลย พอทุกอย่างมันเงียบลง คุณเฟิร์นก็ได้ยินเสียงเพื่อนข้างๆนอนกรน ได้ยินเสียงน้ำจากน้ำตกที่ไหล แล้วคุณเฟิร์นก็เห็นเงาคนเดินมาไกลๆ ก่อนจะมาหยุดตรงเต็นท์นั้นเต็นท์นี้ เหมือนฉายภาพซ้ำกับในความฝันเมื่อคืน ตอนนั้นคุณเฟิร์นใจเต้นมาก แต่ก็อุ่นใจว่ามีเพื่อนอยู่ข้างๆ ถ้ามีอะไรก็จะตะโกนให้สุดเสียง แล้วเงานั้นก็มาหยุดที่หน้าเต็นท์ของคุณเฟิร์น พร้อมนั่งลง ทำท่าจะรูดเต็นท์เหมือนเมื่อคืน คุณเฟิร์นก็จับแขนเพื่อนแล้ว แต่ว่าเงานั้นเขาก็ไม่ได้รูดซิปแล้ว เขากลับยืนขึ้นและพูดว่า จะตะโกนเหรอ แล้วคุณเฟิร์นก็เห็นเงานั้นค่อยๆดึงหัวตัวเองออกมา พร้อมกับทำท่าเดินวนไปวนมา เรียกว่าตอนนั้นคุณเฟิร์นไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ดังมาก เสียงดังจนตื่นเกือบทั้งค่าย จนอาจารย์ที่เคยช่วยคุณเฟิร์นตอนตกน้ำวิ่งเข้ามาดู คุณเฟิร์นก็บอกว่า ไม่ไหวแล้ว จะกลับบ้านท่าเดียว อาจารย์ก็พยักหน้าเหมือนเข้าใจคุณเฟิร์น และในระหว่างที่รอรถจะพากลับ อาจารย์คนอื่นเข้ามาถามว่า ไหนลองเล่ามาสิ เป็นอะไร แต่คุณเฟิร์นก็ไม่เล่า นั่งร้องไห้อย่างเดียว ช่วงระหว่างอาจารย์ขับรถพาคุณเฟิร์นไปส่งบ้าน อาจารย์ก็พูดกับคุณเฟิร์นว่า ขอโทษนะ จริงๆแล้ว อาจารย์ควรส่งเธอกลับตั้งแต่ตอนที่จมน้ำแล้ว งั้นเล่าให้ฟังได้ไหมว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คุณเฟิร์นก็เล่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งสองคืนให้อาจารย์ฟัง พอฟังจบ อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์ไปถามมาให้แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือเปล่า ในวันที่คุณเฟิร์นไปเข้าค่ายเป็นวันพุธ ซึ่งปกติจะต้องจุดธูปบอกเจ้าที่ก่อน วันนั้นอาจารย์จะจุด แต่เจ้าหน้าที่อุทยานกลับบอกว่า วันพุธเขาห้ามจุดธูป ก็เลยทำให้อาจารย์ไม่ได้จุดธูปบอกเจ้าที่ สรุปเลยไม่ทราบว่าผู้หญิงที่เห็นในน้ำนั้นคือใคร แล้วเขาต้องการอะไร แต่หลังจากนั้นคุณเฟิร์นก็ไม่ได้เจออะไรอีก เพียงแต่ว่าคุณเฟิร์นมีอาการเหมือนเป็นคนบ้า นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้าน2 อาทิตย์ ไม่ได้ไปโรงเรียนเลย เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องหลอนๆ ที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆ มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ